สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องพ่นไอน้ำหมอกควันนะครับ เครื่องนี้นะครับสามารถ จะใส่น้ำอย่างเดียว หรือว่าจะใส่น้ำผสมกับอย่างอื่น อย่างเช่นใส่น้ำผสมกับแอลกอฮอล์นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตกันนะครับ เดี๋ยวเปิดดูปุ่มนี้เปิด เมื่อเปิดปุ๊บก็จะทำงานทันที แล้วก็จะมีไฟสีม่วงๆข้างบนนะครับ ก็จะดูสวยงาม อ่า นี่นะครับ พ่น อ่า นี่นะครับ อ่าฮะ ครับ นี่นะครับ ก็จะพ่นอย่างนี้ไปตลอดนะครับ ถ้าเราอยากให้หยุดก็ปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวจะแสดงให้ดู อ่า นี่นะครับ ระพ่นก็ประมาณนี้ โอ้โห ดูการพ่นสิครับ คลุ้งเชียว โอเค นี่นะครับ โอเค ขอบคุณครับ